สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ Blockly นะครับ เรื่อง คือจะ เขียนขั้นตอนวิธีนะครับ แล้วก็เอามาลองทำที่เขียนโปรแกรมที่ Blockly ว่ามันเป็นไปตามที่ เราได้เขียนขั้นตอนวิธีไว้ไหมนะครับ ก็มาดูที่เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ครับสสวทได้ทำ ตัวลักษณะของเว็บ เว็บแอปไว้ให้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ Blockly ได้ตามที่ โจทย์ในหนังสือนะครับที่ที่เป็น ใบกิจกรรมในหนังสือของสสวทนะครับนะ ก็เข้าไปที่ blockly dot programming dot in dot th นะครับ ก็จะมี นะครับจะมีตัวโปรแกรมที่จะไปใช้ ในใบกิจกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวอันแรกเลยเดี๋ยวจะมาดูเรื่องของ จากโจทย์ข้อนี้นะครับจากโจทย์ข้อนี้ นะก็คือ ให้เขียนขั้นตอนวิธีของการรด รดน้ำเครื่องเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ นะโดย ใช้เซ็นเซอร์ไปวัดความชื้นในดินนะครับ แล้วก็มา มีค่าจากเซ็นเซอร์ แล้วก็เปรียบเทียบกับค่าที่เรา reference ไว้ แล้วก็เอามา สั่งให้ว่าจะเปิดน้ำหรือจะปิดน้ำนะครับนะ ครับขั้นตอนวิธีเขียนได้ตามนี้นะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เขียนตามขั้นตอนวิธีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำจอให้มัน เล็กๆ อ่ะมาคลิกเลยครับที่รดน้ำต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับตรงนี้นิดนึงเดี๋ยว ขอตั้งจอไว้ใกล้ๆกัน โอเคนะครับ ได้ละ อ่ะทีนี้มาดูที่ตัวนี้ครับขั้นตอนวิธีข้อที่หนึ่งอ่านค่าความชื้นของดิน นะครับ ก็กำหนดให้ อ่านค่าความชื้นตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ h แทนค่าความชื้นดังกล่าวนะครับตรงนี้นะครับเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อมาข้อที่สามถ้า h น้อยกว่าสี่สิบแล้วนะครับ เราก็ไปหาเครื่องมือจาก Blockly นะครับถ้า คำว่าถ้านะครับ ตรงนี้นะครับถ้า ดึงนะครับคลิกเมาส์ค้างไว้แล้ว ลากเอามาต่อกันนะครับ ถ้า h น้อยกว่าสี่สิบนะครับ ถ้า h น้อยกว่าสี่สิบ ก็เอาเครื่องมือตัวนี้ครับ ปึ๊บมาต่อ น้อยกว่าสี่สิบนะครับ ไปหาตัวแปร h ลากมา วางปึ๊บ แล้วก็ไปหาตัวเลขสี่สิบ นะครับ ได้ตัวนี้เอามาวาง ปึ๊บ แล้วก็พิมพ์สี่สิบ ข้อสามได้แล้วนะครับต่อไป สามจุดหนึ่ง ให้ ส่งถ้า h น้อยกว่าสี่สิบแล้วให้ส่งสัญญาณเปิดน้ำ นะ ถ้าเงื่อนไขไม่จริงให้ส่งสัญญาณปิดน้ำ ถ้าเราดูเครื่องมือถ้าตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีช่องให้เรา นะครับใส่ ใส่เครื่องมือตัวที่จะแสดงบอกว่าส่งสัญญาณเปิดน้ำไปเนี่ยแค่ช่องเดียวนะครับ เดี๋ยวลอง คลิกดูก่อนนะครับเห็นไหมครับ มันสามารถเอามาใส่ได้แค่อันเดียวนะครับ นะ แต่จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบ ใส่ได้เงื่อนไขที่เป็นจริงกับเป็นเท็จก็มีนะครับแต่เรา เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะตรงนี้นะถ้าเรามีเงื่อนไขถ้า h น้อยกว่าสี่สิบเป็นจริง จะส่งสัญญาณเปิดน้ำนะครับแต่ถ้าเงื่อนไขไม่จริง จะส่งสัญญาณปิดน้ำนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยเราใส่ ตรงนี้ไม่ได้ไม่มีนะครับวิธีการแก้ไขก็คือไปที่ ฟันเฟืองนะครับตรงนี้คลิกปุ๊บ นะครับ เราจะเพิ่ม นะเราจะเพิ่ม ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงนะครับเราก็เอาตรงนี้ครับปุ๊บ มาต่อถ้าตรงนี้นะครับแต่สังเกตเห็นนะครับว่านะครับ มี ช่องเครื่องมือให้เราใส่ได้เพิ่มขึ้นนะครับนะก็คลิก ปิดเอาไว้นะครับแล้วก็เอาอันนี้มาใส่ นะครับ อ่า ถ้า h น้อยกว่า สี่สิบ เป็นจริงนะครับ ค่า h น้อยกว่า สี่สิบ ให้เปิดน้ำ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือมากกว่า สี่สิบ นะ ก็ให้เป็นเท็จนะครับ ก็ให้ส่งสัญญาณปิดน้ำตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาดูครับ เราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วตามเงื่อนไขที่ตามขั้นตอนวิธีที่เขียนนะครับ อันนี้แปลงเป็น Blockly เสร็จแล้วมาดู Simulate ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆนี้คือแสงแดดนะครับ แสงแดดเราสามารถเพิ่มนะครับ เพิ่มความร้อนได้นะครับ อันนี้แต่สมมุติว่าเราเอา ค่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ แล้วกันนะครับ อ่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ห้าสิบ ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่วัดได้นะครับนะตัวสีม่วงนี้น่าจะเป็นดินนะครับ ตัวสีดำๆตรงนี้เป็นหยดน้ำนะครับนะหยดน้ำ นะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวดูว่าถ้าเรา สั่งรันโปรแกรมแล้วเนี่ยรันโค้ดนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คลิกปุ๊บรันโค้ด นะครับ สังเกตดูนะครับ simulate ตัวนี้ ถ้าน้อยกว่า สี่สิบ หยดน้ำจะหยดลงมานะครับ ก็คือว่า ดินแห้งนั่นเองนะถ้าถ้าพูดตามภาษาที่เราแปลเป็นภาษาพูดกันนะครับ ถ้าดินแห้งก็คือมีความชื้นน้อย H นะครับ มีความชื้นน้อย กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เปิดน้ำนะครับ อันนี้ครับ แต่ถ้าความชื้นยังมากอยู่ น้ำก็ไม่หยดลงมานะครับ อันนี้ โอเคนะครับนะ